โอ้ยเนาะ เด็กหน่อยได้ดื้อแห้งเด็กหน่อยนี่ โอ้ยเด็กหน่อยบ้านไหนดื้อแท้นี่โอ้ยเบิ่ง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 คือมันตาตีแท้เด็กหน่อยนี่ไหมโอ้ยโอ้ย โอ้ยเด็กหน่อยนี่คือเป็นจังซี่วะเด็กหน่อยนี่ไหม แม่แม่ไปเปิดน้ำใส่นั่นเร็วใส่ถังนั้นไว้ให้เด็กหน่อยเล่นนะเร็ว โอ้ยเด็กหน่อยแม่ เด็กหน่อยมาเด็กหน่อยมาแล้วนี่มาเด็กหน่อยมามานี่เร็วเด็กหน่อยเร็วมาแล้วมาแล้วมาแล้วสุดฤทธิ์สุดเวียงเลยมาแล้วโอ้ยโอ้ยเบรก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 อย่าฟ้าอย่าฟ้าอย่าฟ้าเล่นโอ้ยเตะพร้อมโอ้ยตายแล้วกูทางนี้บ่รอดดอกโอ้ยยำแล้วโอ้ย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 มันคือเป็นแนวนี้มันคือเป็นแนวนี้ล่ะ อีหลาของพอโอ้ยโอ้ยคือเป็นจังซั่นอีหลาโอ้ยเอาละบัดเท่านี้ โอ้ยอย่าพอเอ้ยคือเฮ็ดคือเป็นแนวนี้มันม่วนแห้งดีล่ะ ม่วนแห้งบ่ล่ะ สุดยอดเลยอีพอ ม่วนคักเลยได้ออกจากคอกมาอีพอไม่ต้องย่านหนูมักคักเลยแหละอีพออู้เตะพร้อม <laughs> นี่เป็นไหนอีพอนี่แหละม่วนแห้งบ่อีพอเอ้ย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 โอ้ยเอ้ยความสุขของหนูได้อีพอเนี่ยโอ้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 ยเบิ่ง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 โอ้ยแล่ใส่แม่หมวยแล้วโอ้ยแม่หมวยหลบเด้อหลบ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 โอ้ยเบรกเบรกเบรกโอ้ยเบรกเบรกโอ้ยนั่งทับก่อนโอ้ยเมื่อยเมื่อยโอ้ยนอนซะก่อนมันเมื่อยออกโพดเว้ยเล่นเล่นแห้งโพดเมื่อยแล้วอ่ะนอนพักก่อนนั่งพักก่อน พักก่อนพักก่อนเออพักให้มันแล้วๆก่อนไปเออโอ้ยไหนคือมาม่วนแห้งเถอะเนาะชีวิตนี่เนาะโอ้ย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 ลูกบอลโอ้ยโอ้ยไปใส่อีกเนาะโอ้ยโอ้ยตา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 ยโอ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปหาอีเมียก่อน ไปหาอีเมียก่อนเดี๋ยวอีพอ ไปหาอีเมียก่อนเด้อโอ้ยโอ้ยโอ้ยไปแล้ว โอ้ยโอ้ย โอ้ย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  นี่ครับเด็กน้อยไร้เดียงสาขวบกลัวๆ นะครับผม อ่าใบบุญใบบุญ ใบบุญ ถึกอกถึกใจจะเล่นครับ นี่ครับบรรยากาศ ป้าออกมาเล่นข้างนอกอยู่ประมาณนี้ครับถึกใจร้ายนะครับถึกใจร้าย นะครับย่ำนี่ ครับโอ้ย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 เป็นยังไงเนาะบัดเทนี่เนาะแม่คือเอาหางมาจังสี่เนาะอีแม่ นี่ยังแม่ กำลังเล่นมวนๆได้นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเขาสิไปลอยลูกบอลก่อนไปลอยลูกบอลก่อนมาจากไหนเนาะสิได้บ่เนาะห่วงบ่เนาะห่วงบ่เนาะห่วงบ่เนาะลูกบอลนี่เนาะห่วงหลาย <laughs> ดึงไปบ่ให้ฉลาด <laughs> บ่ให้อีหลาบ่ให้ลูกบอลอีหลาบ่ให้อีพ่อดอก อีหลาบ่ให้อีหลาบ่ให้ อีหลาบ่ให้อีพ่อดอกลูกบอลนี่อีหลาเอาไว้เล่นผู้เดียวเดี๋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 ยวเอ้ยหยาดได้แล้ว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  โอ้ยบ่ได้บ่ได้ของหนูอีพ่อไปแล้วครับ ได้ลูกบอลไปแล้วใส่อยู่ใส่ใส่จ้าเอ๋โอ้ยอยู่นี่ ใส่ลูกบอลอยู่ใส่ไปละทีนี้เดี๋ยวได้ลูกลอยลอยลอยลูกบอลไปก่อน เดี๋ยวสะเบิ่งเด้อ บุญเอ้ยไปเด้อลูกบอลไปได้นี่ ลักไปเด้อนี่ลักไปเรียนเด้อนี่เด้อ ลักไปเรียนเด้อเอ้าไปเลยลูกบอลไปเลยโอ้ยบ่ได้ของหนูอีพ่อไปแล้วครับนำแล้วครับนำลูกบอลเลยนี่ยางแล่นไปเลยแล่นไปเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ยอีเมเป็นหยังล่ะอีเม อีเมคือลูกบ่ได้ อีเมแล่นกับใบบุญล่มครับ ขาพลิก ใบบุญเพิ่มเอาขาทางใบบุญ ที่เตะอีกไปซ้ำไปซ้ำ ไปซ้ำอีกได้มีการไปซ้ำอีกมันเป็นไงอีเม มันมันเจ็บบ่พ่อดิหนูสิซ้ำให้ว่าซั่นโอ้ยก็เป็นแนวนี้ล่ะใบบุญห้อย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 เอา ไปบ่ได้เลยอีเมียอีเมียห้อยคือไปเหยียบหมอผู้ใดอีก โอ้ยหมอเขาผู้ใดมาใบนี้เหยียบทิมซะเออให้แล้วๆไปเออเหยียบหมอทิมซะ เอาออกแล้ววะแม่หมวย เหยียบไปแล้วเรียบร้อยไปแล้วหมอหมอหนึ่ง ไปแล้วครับได้ลูกบอลแน่นี้ไปแล้วไปก่อนไปคุยกับแม่เหมยก่อน จักหน่อยสิมาเคลียร์กับแม่หมวยไหม ไปหาแม่เหมยก่อนปรึกษาแม่เหมยก่อนสิไปแกล้งอีหยังไอ้แม่ดี โอ้ยโอ้ย โอ้ย ยังไงชีวิตนี่ขึ้นสิมามวนแห้งแท้เนาะ เตะมันนี่เบิ้งลูกบอลน่ะเตะมันนี่แล้วเนี่ยเสร็จแล้วทีนี้เสร็จแล้วทีนี้เสร็จแล้วทีนี้ได้ลูกบอลไอ้ลูกบอลมาแล้วได้ลูกบอลมาไอ้ลูกบอลมาแล้วได้ลูกบอลมาแล้ว ได้ลูกบอลมาแล้ว เสร็จแล้วทีนี้ไปแล้วลูกบอลไปแล้ว โอ้ยคือสิมาถอยเตะเฮาจังสิห้อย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 คือสิมาจังสิ มาคือฤทธิ์ฤทธิ์เดชหลายแท้หน่อยๆนี่ไหม คือสิมีฤทธิ์มีเดชหลายแท้อุ้ยอุ้ยอุ้ย เบิ่ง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 เตะหน้าเตะหลังอุ้ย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 เบิ่งอาการอาการแบบนี้เขาเอิ้นว่าอาการมันบังคับบ่ได้แล้ว มันมวนแห้ง โอ้ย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 กระแปงก็หักแตกหมดแล้วกระแปงก็ได้ หมอก็แตกกระแปงก็แตก ขาหลังจังไดถนัดแท้ขาหลังนี่ มีฟานหางจระเข้นำใดพี่น้องโอ้เตะไปพุ่นเลยลูกบอลนี่เป็นยังไงควงหน้าควงตาคักแท้เตะไปพุ่นละโอ้ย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 ไปไกลแห้งแท้โอ้ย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 เบิ่งหมุนรอบนึงหมุนรอบนึงหาลูกบอลบ่พอเป็นจังไหนดีล่ะทีนี้เอาลูกบอลมานี่เตะเอามานี่ว่าลูกบอลเนี่ยมันเป็นยังไงมันคือบ่มานำ โอ้ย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  โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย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 สิไปเล่นยังโต๊ะเขาน่ะโอ้ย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  มันสิเล่นโต๊ะพังเลยนี่ใบบุญเฮ็ดจังซั่นบ่ได้ เฮ็ดจังซั่นบ่ได้ใบบุญเฮ็ดจังซั่นบ่ได้ เบิ่งเบิ่งถอยมาถอยมาเบิ่งเบิ่งพี่น้องถอยมาแล้วถอยมาแล้วถอยมาแล้วไปอีกเทื่อนึงอีก มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยมาสุดฤทธิ์สุดเวียงสุดฤทธิ์สุดเวียงเก่งมันบ่ได้ตะเลิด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 บ่ได้บ่ได้บ่ได้แม่ไปแล้ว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  โอ้เลี้ยงลบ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 อีพ่อดักมาอีกอีพ่อดักมาอีก ดักมาอีกเป็นมาเป็นไอ้สร้างชิงบอลแล้วทีนี่เอาเอาอีพ่อกับอีแม่แกงอีหลาแล้วทีนี่อีหลามานี่ มันมาสร้างชิงบอลด้วยพี่น้อง เอาแม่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 ไปแล้วแม่โอ้ยอีหลาเอามาเบิ่งเด้อถอยเตะยังน้อยมูนี่โอ้ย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 อีหลาว่าถอยเตะยังน้อยนะ คือมาแกล้งกันคักแท้ว่าซั่น บ่ยอมบ่ยอมแบบนี้บ่ยอม โอ้ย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 บ่ยอมเออ โอ้ย พังหมดแล้วโอ้ยพังหมดแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยแม่ลูกเล่นมาหากัน พุ่นไปพุ่น ดีอกดีใจเล่นไปหาแม่ก่อนย่าน ไปปรึกษาแม่หมวยก่อนแม่เหมยก่อน โอ้ยเนาะเป็นว่าสร้างหน่อย ประมาณนี้แหละพี่น้องนะครับเล็กน้อยนะครับ ดูประมาณนี้แหละ มวนหลายมาแล้วมาแล้วไปก่อนอีพอไปก่อนไปก่อนอยู่บ่ได้แล้วมาแล้ว โอ้ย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 ฝ่าวให้เสียหยังโอ้ยเบิ่งเสียหยังโอ้ยโอ้ยโอ้ยมันเสียหยังจังซั่นโอ้ยบ่ได้ แข็งแห้งโพดมันแข็งแห้งโพดบ่ยอมจะเอาลงให้ได้แหละไม่นี่มันควงหัวควงตาบ่ได้บ่ยอมบ่ลงบ่ได้บ่ยอมจะเอาลงให้ได้ละ ปั๊บปั๊บ เป็นยังไงคือมัน อีหลายังยังเตี้ยโพดยังต่ำโพดเอาบ่ฮอด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาแก้เกมขึ้นนะครับออกมาข้างนอกได้ยางโชว์หุ่น อยู่ประมาณนี้ครับโอ้เตะขาหลังหน่อยนะ เตะขาหลังจังหน่อยก็นะ โอ้ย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 ได้ลูกบอลแล้วแลนเลยแลนเลยลักลูกบอลแล้วโอ้ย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 ไปใส่ลูกบอลไปใส่ลูกบอลไปใส่ลูกบอลไปใส่ ไปเลยลูกบอลไปแล้วพุ่นลูกบอลไปแล้วพุ่นอยู่บ่ได้ต้องแลนน้ำก่อน โอ้ย พุ่นไปพุ่นแล้วพุ่นไปพุ่นแล้วไปพุ่นแล้วพุ่น โอ้ยอีแม่เอิญแล้วอีแม่เอิญแล้วป้ามามาโอ้ยโอ้มาสุดฤทธิ์สุดเวียงเลยอีแม่เอิญโอ้ยเบรกเบรกส้นมาอยู่เบรกมาอยู่โอ้ยเกือบสีส้นอีแม่แล้ว โอ้ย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  โอ้ยเนี่ยครับเล็กหน่อยของเฮา เล็กหน่อยใบบุญของเฮาไปประมาณนี้ครับ นี่ครับความสนุกของใบบุญไร้ขีดจำกัด นี่ครับผม ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปไหนอีกล่ะออกจากบ้านได้ไปเลย ไปไปเจอดำระหว่างทาง โอ้ยโอ้ย ไปเห็นอีแม่หมวย อีแม่มีอย่างเนี่ยอีแม่โอ้ยโอ้ยสิไปเตะโต๊ะอีได้นั่น โอ้ยโอ้ยมันสิไปพังโต๊ะเขาได้นั่นน่ะ โอ้ยโอ้ยบ่ได้บ่ได้ใบบุญบ่ได้โต๊ะหักมาเลยโอ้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 ย โอ้ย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  โอ้ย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  โอ้ยเล่นไปทั่วแล้วทีนี้ มานี่มานี่แล่นมาแล้วแล่นมาแล้วลูกบอลลูกบอลลูกบอลเตะไปพุ่นลูกบอลไปแล้วลูกบอลไปแล้ว โอ้ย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 มันคือมวลแห้งเถอะเนาะ ยำแรงๆสิมันคือเสียมาคักเถอะเนาะ โอ้ยโอ้ยไม่นี่มันฆ่าใจอยู่เด้นี่ไม่ตัวนี้พอ โอ้ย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 ลบเลี่ยงลบเลี่ยงลบอีพอ โอ้ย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  เต็มทีเลยทีนี้โอ้ยโอ้ยมวนโพด มวนแห้งโพด อ่ะ แม่แม่ผู้ใดแม่แม่ เอฟ ซี ท่านใดเขามารับชมแล้วถึกอกถึกใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อีหลาเด้อครับเด้อคลิปนี้เป็นคลิปมันๆของอีนาง อีนางหลาใบบุญนะครับผมส้มแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันน้ำเน่ครับผม วันนี้ขอจบคลิปไปซ้ำนี้เด้อบ๊ายบายใบบุญ บ๊ายบายอีแม่เนี่ยวะ บัวหนูกำลังเล่นมวนๆอย่ามาขัดจังหวะเด้ออีพอ เบิ่งครับเบิ่งครับ โอ้ยเด็กเด็กหน่อยขี้ดื้อ เด็กหน่อยขี้ดื้อ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เบิ่ง เบิ่งไปแล้วไปอีกแล้วไปอีกแล้วอยู่ซื่อๆบ่ได้คุณครับ ก็ขอบคุณครับขอบคุณ เอฟ ซี ท่านการติดตามรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของเราด้วย Thank you very much for watching นะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับบ๊ายบาย